รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเมืองไทยดีๆครับวันนี้พามาเที่ยวกระชังปลาครับซึ่งเป็นกระชังปลาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านกองนางอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับที่นี่เป็น ศูนย์ผลิตครับเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดหนองคายก็คือปลานิลแดดเดียวและผู้ที่ควบคุมการผลิตครับอยู่ข้างหลังนี้ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ถนอมสมศรี
ค่ะ
นะครับคุณแม่เป็นกำนันตำบลกองนาง
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็คือเราผลิตในส่วนของการทำปลานิลแดดเดียว
ค่ะ
และตรงนี้เป็นกระชังนะฮะ
ค่ะ
มีกี่กระชังครับ
มี100กระชังค่ะ
100กระชัง
ค่ะ100กระชัง
โอ้แล้วคนดูแลต้องใช้กี่คนครับเนี่ย
คนดูแลของเราอยู่มีอยู่ประมาณ4คนค่ะ
4 คน
ให้อาหารเช้าเย็นค่ะ
อ๋อให้อาหารอย่างที่เห็นนี้
ค่ะ
ครับผมต้องขุน ยังไงถึงจะเรียกว่าได้ที่แล้วครับคุณแม่
ได้ที่นี่ก็ประมาณ4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือน
ค่ะ 4-5 เดือน
ก็จะตักขึ้นมา
ตักขึ้นมา เราจะไล่เป็นกระชังกระชังไป
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นไปสู่กระบวนการผลิตที่อยู่ข้างบน
กระบวนการผลิตของเราค่ะ
อ๋อ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดู นะครับขั้นตอน ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะฮะที่ทำออกมาเป็นแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำอาหารปรุงอาหารได้หลายเมนูเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่จะทำอะไรให้ทานนะฮะ
วันนี้เราจะทำปลานิลผัดขึ้นช่ายค่ะ
ปลานิลผัดขึ้นช่าย
ค่ะ
โอ้โห
เป็นปลานิลแดดเดียวนะคะไม่ใช่ปลานิลสดค่ะ
โอ้ครับผม เป็นที่ขึ้นชื่อในตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ
อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากปลานิลน้ำโขงนะครับเรียกว่าโขงนิลใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าการรวมกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงก่อนที่เราจะพูดถึงผลิตภัณฑ์ ครับ เริ่มต้นมานานหรือยังครับ
การรวมกลุ่มของกลุ่มเรานะคะเรารวมกันมาตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ
ครับ
คือทำไมถึงเป็นที่มาในการรวมกลุ่มเนื่องจากหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเพาะพันธุ์ปลา
อืม
นะคะจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับ
นะคะและทีนี้เราก็เลยคิดว่าการเพาะพันธุ์ปลามันก็ได้แต่ช่วงหน้าฝน
ครับ
แล้วหลังจากหน้าฝนนี้ไม่มีอันจะทำเราก็เลยคิดว่าแม่บ้านเรา ที่เลี้ยงปลากันน่าจะมารวมตัวกันเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าในท้องถิ่นของเราค่ะเราก็เลย
ครับ
ประชุมนัดหมายกันว่าใครจะมารวมตัวกันเข้ามาในกลุ่มเพื่อแปรรูปอาหารจากปลาเพราะว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว
อืม ครับ อ่า
ค่ะ
อยู่ติดน้ำโขงเลยนะฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับสามารถที่จะเอาปลาขึ้นมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม แล้วก็จะได้มีรายได้เป็นประจำประจำ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
แล้วทำเกษตรอย่างอื่นไหมครับ
ทำค่ะก็จะมีทำไร่ทำนาแล้วก็ทำยาสูบ
อืม
นะคะยาสูบแล้วก็มันแก้วเป็นอาชีพหลักของพวกเรา
แต่ก็เป็นฤดูกาลเหมือนกันอีกอะ
เป็นตามฤดูกาลค่ะถึงจะได้ห่วงค่ะ
ครับ แต่การมาทำอาชีพนี้ได้ เขาเรียกว่าเป็นรายได้ยังไงบ้างรายวันรายเดือนยังไงบ้าง
อ๋อมันก็จะเป็นคล้ายๆรายเดือนค่ะเพราะว่าพวกเราทำกันมา
ครับ
อาทิตย์หนึ่งจะทำอยู่ประมาณ3ครั้งนะคะ 3ครั้งเราก็จะรวบรวมกันมาเดือนหนึ่งเราจะมาจัดสรรกัน
ครับ ครับ
ค่ะเราจะมาจัดสรรกันว่า ตกคนละเท่าไหร่ค่าแรง
อ๋อ
ที่เหลือเราก็เก็บไว้เป็น เงินทุนแล้วก็ปันผลให้กับสมาชิกที่ร่วมหุ้นกับพวกเรานะคะ
อ๋อเป็นหุ้น
ค่ะได้ค่ะ
กัน นะครับก็
โดยการโทษนะคะโดยการลงหุ้นนะคะก็คือหุ้นละ10
ครับ
บาทค่ะ
ครับ
หุ้นละ10 บาทคนหนึ่งไม่ต่ำกว่า10หุ้นแต่ไม่เกิน50หุ้นค่ะ
อืม อืมครับแล้วก็จะมารวมตัวกันที่ทำการตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะรวมตัว
ครับมาทำอะไรบ้างครับที่นี่
ที่นี่ของพวกเรานะคะก็คือเราจะแปรรูปนะคะแปรรูปปลาเราก็มีปลานิลแดดเดียว
ครับ
นะคะไส้กรอกปลา แล้วก็แหนมปลานะคะตัวนี้จะเป็นไส้กรอกปลาค่ะเป็นไส้กรอกอีสานเรานี่แหละค่ะแต่ใช้เนื้อปลาค่ะ
ไส้กรอกปลา อ๋อ นี่ไส้กรอก เหรอฮะ อ๋อ
ค่ะ
ปกติก็จะเป็นหมูเป็น
ใช่ค่ะแต่
เนื้ออะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อันนี้คือ
แหนมค่ะ
แหนมนะครับ
แหนมปลาค่ะ
นี่ผลิตภัณฑ์แพ็กเกจนะครับ โขงนิน ปลาส้ม ถ้าเห็นโลโก้แบบนี้สัญลักษณ์แบบนี้นี่มาจากกองนาง
ใช่ค่ะ
ครับผม นะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะครับ
ฝั่งนี้เป็นปลานิลแดดเดียวค่ะ
ปลานิลแดดเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับโขงนิน
ของนิลค่ะ
ปลาแดดเดียว
แบรนด์ของเราจะเป็นแบรนด์ของนิล
ครับ
ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์เสร็จสรรพนะฮะ
และทุกตัวจะมีมาตรฐานอย.ด้วยค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน นี่นะครับให้เห็นเต็มๆเลยอยู่ในจานนี้ นะครับทำได้หลายเมนู
ทำได้หลายเมนูค่ะ
เช่น
เช่นทอดอบนะคะแล้วก็ไปผัดเปรี้ยวหวานผัดขึ้นช่าย
ครับ
ข้าวต้มปลาก็ได้และทำเป็นต้มยำต้มอะไรได้หมดค่ะ
เก็บได้นานแค่ไหนคุณแม่
ของพวกเราจะฟิตนะคะของพวกตัวของเรานี่จะฟิตแล้วก็จะเก็บได้ประมาณ8
ฟรีซเลย ครับ
เดือนค่ะเพราะทดลองมาแล้วนะคะ
8 เดือน
8 เดือนค่ะแต่มัน
แล้วอย่างหนึ่งผมชอบตรงไหนรู้ไหมฮะนี่แพ็กเกจที่เป็นรูปปลาแบบเนี้ย
ค่ะ
โอ้มาจากการออกแบบจากไหนฮะ
อ อกแบบจาก หน่วยงานราชการที่มาช่วยค่ะพวกเราก็จะช่วยกันคิดค้น
มีใครบ้างสามารถขอบคุณได้เลยฮะ
อ๋อค่ะ
หน่วยงาน
คือหน่วยงานที่เรา
ครับ
สามารถขอบคุณได้ก็คือมีหนึ่งนะคะประมงคือเป็นหลักด้านปลาแล้วก็พัฒนาชุมชนสำนักงานเกษตรสำนักงานอุตสาหกรรม
ครับผม ครับ
แล้วก็ กรมวิทยาศาสตร์บริการ
ครับ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆกศน.ทุกภาคส่วนค่ะจะลงมากลุ่มนี้หมดทั้งงบจังหวัดก็ลงมาค่ะ
ครับ
เพราะว่ากลุ่มนี้คิดว่าเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2540คิดเอาค่ะ
ครับ 25 ปีจนถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
องค์กรที่เข้มแข็งและตอนนี้มีสมาชิกกี่คนครับ
เดี๋ยวนี้มีสมาชิกอยู่40 คนค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
ค่ะ แต่ก่อนเริ่มต้นก็20 คนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าทุกคนในชุมชนก็เห็นคุณค่า เห็นข้อดีของการมาประกอบอาชีพเสริมตรงนี้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับผมใช้เวลา3 วันต่อ1สัปดาห์ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนอื่นก็สามารถที่จะไปทำงานอื่นได้อาชีพอื่นได้
ได้ได้ค่ะ
ปกติเลย
ค่ะ
นะครับข้อตกลงที่เราอยู่ร่วมกันจนถึง25 ปีอะไรที่ทำให้เรากลมเกลียวกันขนาดนี้ครับคุณแม่
ก็คือการกลมเกลียวของเรานะคะก็คือเราต้องเอาใจซึ่งกันและกัน
ครับ
หนักนิดนิดเบาหน่อยเราก็ต้องอภัยให้กันนะคะต้องยอมรับซึ่งกันและกันได้ค่ะ
อืม ครับ
เราไม่เอารัดเอาเปรียบกันค่ะอยู่ด้วยกันค่ะ
ทำงานเป็นทีมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันมีการประชุมกันอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการตลาดอ่ะเราส่งขายที่ไหนยังไงบ้างครับคุณแม่
การตลาดของเรานะคะ
ครับผม
เราก็จะขายในท้องถิ่นแล้วก็ในจังหวัดและที่ขาดไม่ได้ก็คือเฟซไลน์ นะคะตลาดออนไลน์ของเราค่ะ
อ๋อ สื่อโซเชียลของเราด้วย
ค่ะสื่อด้วยค่ะแล้วก็ปากต่อปาก
ครับผม
นะคะหน่วยงานต่างๆก็ช่วยโฆษณาให้
เห็นว่าวันนี้นะครับหลังจากถ่ายทำรายการเสร็จเนี่ยก็จะออกงานที่จังหวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะงานโอท็อปค่ะงานโอท็อป
ก็จะเป็นการออกบูธอยู่อย่างนี้เรื่อยๆตลอด
ค่ะ
นะครับ มีผลกระทบอะไรบ้างไหมช่วงนี้ครับ
ช่วงโควิดนี้มีผลกระทบมากค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกบูธค่ะ
ครับ
การรวมตัวนะคะการออกบูธแต่ละครั้งเราก็ได้ ได้จำหน่ายมากขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ใน ศูนย์แล้วก็กว่าคนจะไปหา
ครับ
ทานอันนี้มันรวมกัน ไปออกงานแต่ละครั้งก็เอาไปเท่าไหร่ก็หมดค่ะ
เพิ่มยอดขายได้ดีเลย
เพิ่มยอดขายได้ดีมากแต่ในห้วงโควิดนี่ก็ลด
ลำบากนิดนึง
ค่ะลดลงนิดนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนทางไกลก็สามารถสั่งตามที่คุณแม่บอกได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ก็จะเป็นเนี่ยฮะที่ติดต่ออยู่ในตอนนี้นะครับแต่ว่านะฮะ ความน่าอร่อยน่าทาน แค่นี้ยังไม่เห็นภาพ
ค่ะ
ต้องประกอบอาหารให้เราได้เห็นกันก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เตรียมเมนูอะไรให้เราได้ไปดูกันวันนี้ครับคุณแม่
วันนี้นะคะวันนี้เราจะทอดปลาให้ทานแล้วก็จะนำปลาทอดของเรามาผัดขึ้นช่ายให้ทานค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในครัวกันครับ
ค่ะ
ได้เวลาฉีกซองปลานิลแล้วครับแล้วเราก็จะมาทำเมนูแรกของเราในวันนี้กันนะครับจะทอดนะฮะตั้งไฟเรียบร้อยแล้วที่อยู่ในมือแม่คือ
ค่ะ น้ำมันปลาค่ะ
น้ำมันปลา
ค่ะ
น้ำมันปลานี่เราได้มาจากปลานิลที่เราเอาขึ้นมา
ใช่ค่ะปลานิลที่เรามาทำปลานิลแดดเดียวค่ะมันจะมีน้ำมันอยู่ในท้องปลานะคะเราก็ไม่ได้ทิ้งค่ะมันเป็นการลดต้นทุนของเราอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น น้ำมันแบบโบราณนะคะแบบเจียวเหมือนน้ำมันหมูน้ำมันอะไรนะคะค่ะ
อ๋อเราไม่ต้องไปใช้น้ำมันพืชน้ำมันอะไรอย่างอื่นเลยใช้น้ำมันเขาเลย
ค่ะ ค่ะเรามี ใช่ค่ะในตัวเขาเลยค่ะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดนี่คุณแม่ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ ในอนาคตนี่ไม่แน่นะอาจจะปรุงอาหารให้ ลูกค้าทานได้อีก
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากที่อยู่ในแพ็กเกจ
ค่ะเพราะว่าเราอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะอนาคต
อ๋อเห็นว่าโครงการจะมีอะไรต่อไปฮะข้างหน้า
อย่าเพิ่ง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  โครงการของเรานะคะก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
ครับผม
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามันจะต้องมีความ สด ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยจะดีที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คือกลุ่มของเรานะคะมันจะจุดเด่นคือกระชังเราอยู่ไม่ห่างจากกลุ่มนะคะกระชังเราจะอยู่ติดกับแม่น้ำโขง
อ่า ครับ ครับผม
แล้วตักขึ้นมานี่ปลาเรานี่ ยังแหวกว่ายอยู่ค่ะเป็นปลาที่สดมาก
อ๋อ ครับ
แล้วไปทานที่อื่นก็ไม่เหมือนทานที่นี่นะคะ
ครับผม
คนที่มาซื้อเขาบอกว่าเหมือนกันปลานิลแดดเดียวเหมือนกันแต่ทานแล้วรสชาติไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ทั้งที่เป็นปลาสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ และข้างหลังนี่ก็มีรายชื่อของคณะกรรมการแล้วก็ระเบียบข้อบังคับนี่ครับ บัญญัติเอาไว้อยู่ทุกอย่างเลยนะฮะในการอยู่ร่วมกันตรงนี้ ต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ
ของพวกเราจะเป็นรุ่นที่2 เพราะว่ารุ่นคุณแม่80
ครับ
85ก็มียังมีชีวิตอยู่ก็เลยให้ร่วมหุ้นไว้ก่อน
โอ้ครับ
ให้ร่วมหุ้นไว้
ก็จะมีการขอคำแนะนำจากรุ่นแรกด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเพื่อนเป็นรุ่นบุกเบิก
ครับผม ครับ
ค่ะพวกเรามาสานต่อ
สิ่งที่ยึดถือไว้ นะครับจากรุ่นแรกที่เคยทำเอาไว้ดีแล้วเนี่ย เราสืบสานต่อมานี่คืออะไรบ้างครับ
เราสืบสานก่อตั้งเริ่มแรกนะคะของเราจะเป็นแหนมจะเป็นแหนมปลาค่ะเป็นแหนมจะมีแหนมตัวเดียวค่ะ
ครับ อ๋อเป็นแหนมก่อน ครับ
แล้ว เราก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันก็จะ6ตัวค่ะ
ครับ
อย.เราได้เป็นตัวที่6แล้วค่ะ
อ
ค่ะจะเป็นตัวที่ 6แล้ว
ืม
เราก็หมุนอยู่ในผลิตภัณฑ์ปลานี่แหละแล้วก็หมุนว่าตัวนั้นตัวนี้ดัดแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แสดง ครับ คือเราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นแหนมเป็นไส้กรอกอะไรต่างๆคือจะต้องขออย.
แหนม ทุกตัวค่ะ
แยกตัวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าขอทีเดียวแล้ว
ไม่ใช่ว่าขอครั้งเดียวแล้วได้ครบแล้วค่ะไม่ต้อ
จบ อ๋อ
งขอเป็นตัวค่ะต้องขอเป็นตัว
นี่คือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยจริงๆนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะได้อย.นั้นทุกคนทราบว่ายากมาก
ค่ะแต่
ต้องสะอาดจริงต้องดีจริงอ่ะถึงจะได้นะครับ
ค่ะและแต่ละปีทางสาธารณสุขก็ต้องมาเอาผลิตภัณฑ์เราไปตรวจ
ครับ
ว่ามีสารเจือปนอะไรไหม
ต้องเข้าห้องแลบไปเลย
ก็ผ่านตลอดค่ะผ่านตลอ้ดค่ะ
โอ เยี่ยมเลยครับ รับประทานกับอาหารอื่นๆนี่โอ้โหน่าจะอร่อยมากๆส้มตำใช่ไหมข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวร้อนๆคุณผู้ชม
ส้มตำ ส้มตำ <laughs>
อีกหนึ่งเมนูในวันนี้นะครับจะเป็นฝีมือของคุณแม่กำนันนะครับซึ่งได้รับรางวัลแหนบทองคำหมาดๆเลยปีนี้
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับทำไมถึงได้รับรางวัลแหนบทองคำครับผม
ค่ะ คือรางวัลแหนบทองคำนี่ก็คือเป็นรางวัล กำนันยอดเยี่ยมประจำปี 2565 ซึ่งเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่มีผลงานในการทำงานดี ในระดับจังหวัดนะคะ เราก็ได้เป็นตัวแทนของปี 65 ก็คือเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของการทำงานค่ะ
ครับแล้วก็เชื่อว่าผลงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งแน่นอนที่จะผลักดันให้ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะแสดงฝีมือให้ผมได้เห็นเป็นบุญตาเลยทีเดียววันนี้จะทำผัดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ผัดขึ้นช่ายค่ะ
ผัดขึ้นช่าย
ทำมาจากปลาแดดเดียวของเรานะคะ
เอาเลยครับ ผัดขึ้นช่ายปลาแดดเดียวนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้น
ตั้งต้นนะคะแล้วก็ใส่น้ำมัน
ครับ
ไม่ต้องเยอะนะคะ
น้ำมันปลาเหมือนเดิม
น้ำมันปลาเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องเยอะค่ะ
ครับผม ตามด้วย
เดี๋ยวนะคะให้หม้อร้อนสักหน่อยนะคะ
อ๋อ ครับ เมื่อร้อนได้ที่ครับ ตามด้วยกระเทียม
ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ
ครับ
กระเทียมสับเราก็ใส่ประมาณ 4-5 กลีบนะคะ
ครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราทอดเอาไว้
ค่ะปลานิลแดดเดียวที่เราทอดไว้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเจียวให้หอมสักหน่อยก่อนนะคะ
หอม <laughs> หอมจริงครับตอนนี้ ต้องให้เหลืองเข้มขนาดไหนครับคุณแม่
ก็ให้เหลืองขึ้นมาสักหน่อยค่ะอันนี้ยัง
เอาพอประมาณ
ค่ะให้มันพอประมาณ
ไม่ต้องเข้มมากนะ
ถ้าเกรียมไปมันก็จะขมค่ะ
โอ้จะขมเลยนะครับ
มันจะขมค่ะค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับ
ค่ะ
จากเหลืองอ่อนเริ่มเข้มขึ้นมานิดนึง
เริ่มเหลืองแล้วค่ะได้แล้วค่ะเริ่มได้แล้วล่ะ มา เราก็จะใส่ปลาแดดเดียวที่เราทอดไว้นะคะ ค่ะ เราก็ไปคลุกเคล้าสักหน่อยค่ะแล้วค่อยใส่น้ำสต๊อกนะคะ
ครับ
มาคุณยายน้ำสต๊อกมา
น้ำสต๊อกนี่เราทำจากอะไรครับ
ก็เป็นในน้ำมายายมา
มันจะมี
น้ำสต๊อกเนี่ยเราก็จะมีน้ำตาล
ครับ
น้ำมันหอยแล้วก็เต้าเจี้ยวนิดหน่อยค่ะ
น้ำมันหอยเต้าเจี้ยวนิดหน่อย
ค่ะ
เนื้อปลามันเค็มอยู่แล้ว
อ๋อ
เนื้อปลามันจะโออยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ผัดฉ่าต้องเสียงดังฉ่าอย่างนี้
<laughs>
น้ำพอขลุกขลิก
ค่ะน้ำพอคลุกคลิกขอมะเขือเทศด้วย
ครับ
น้ำตาลอีกนิดนึง
น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ
น้ำตาลนิดหน่อยพอ
อันนี้ตามความชอบใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะตามความชอบ
ตามความชอบนะครับชอบหวานใส่มากก็ได้แต่ก็ไม่ดี
ใส่มากก็ไม่ดีค่ะ
ครับ
อ๋อแม่มาอยู่ตรงนี้นะประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ คือการได้มารวมกลุ่มนี่เราได้มาพบปะกันในบรรดาเพื่อนฝูงในกลุ่มด้วยกันนะคะ มันก็ทำให้เราหายเครียดหายอะไรมีอะไรก็มาปรับทุกข์สุขกันทำงานไปด้วย มีอะไรก็คุยกันไป มันก็ทำให้เราเพลิดเพลินใจค่ะ รายได้ของเราคือเราเป็นกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็ทำงานทุกอย่างเนาะแม่บ้านนี่ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เพิ่มรายได้ให้เรา ไว้เวลาว่างเรามารวมกลุ่มกัน การเก็บออมของเราก็จะลงบันทึกประจำวันเป็นบัญชีครัวเรือนค่ะ เราจะลงบัญชีครัวเรือน แล้วก็ไปเก็บออม ในกลุ่มออมผลิตค่ะ ออมเพื่อการผลิตเราก็เอาไปเก็บไปออมไว้ แล้วก็มีกองทุนหมู่บ้านเราก็เก็บออมค่ะ แล้วก็ออมเข้าบัญชีไว้ใช้ตอนเราอายุแก่แล้วเราทำงานไม่ได้เราก็จะได้เอาไปเสริมตรงนั้นค่ะ คือของเรานี่ออมเพื่อการผลิตนี่เขาจะมี การออม ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็แบ่งออกมาออมไว้ส่วนนี้บ้างแล้วก็เอาไปไว้ใช้ส่วนนั้นบ้างประมาณ 30% หรือ 20% อย่างนี้นะคะแล้วรายได้ส่วนอื่นเราก็เอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนอีกต่างหากค่ะ เพื่อมันเป็นอาชีพเสริมของเราอ่ะเราต้องได้ทำอยู่แล้วเราก็พอใจแล้วก็ดีใจด้วยแล้วเรายังมีโครงการอื่นๆที่เพื่อนจะมาช่วยเราก็คือมาต่อเติมอาคารสถานที่ผลิตของเราได้ให้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วก็พอใจมากค่ะกลุ่มแม่บ้านเรา
ได้เวลาอาหารแล้วครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเมนูจากผลิตภัณฑ์ปลาของเรานะครับนี่ก็คือผัดฉ่าที่เราทำเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่คือ ต้มยำต้มหัวปลา
ต้ม ยำหัวปลาต้มส้มหัวปลา
ต้มส้มนะต้องเรียกว่าต้มส้ม
ค่ะ ต้มส้มหัวปลาค่ะ
อันนี้ก็เป็นปลานิลทอด
ปลานิลทอดค่ะ
ส้มตำแน่นอน
จ้า
นะครับ แล้วก็ยังมีมันแก้วด้วย เห็นบอกว่ามีคำขวัญใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อสโลแกนของเราค่ะมันแก้วสดปลารสแซ่บค่ะ
นี่ของ
ของ
สโลแกนท
หมู่บ้านของเราค่ะค่ะที่หมู่บ้านเลยค่ะค่ะตำบลกองนางของเราค่ะ
ี่หมู่บ้านเลย กองนางนะครับ ครับผมผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่สนใจติดต่อได้ที่ไหนนะครับ เข้าไปที่ มีเพจหรือว่ามี
ค่ะ
ช่องทางไหนฮะ
มี ช่องทางของเราก็คือมี Facebook ถนอมสมศรี
ครับ
แล้วก็มี LINE นะคะ ID 0894195393 ค่ะ
ตามนั้นเลยนะครับ ก็จะได้สั่งผลิตภัณฑ์กัน ที่เห็นนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นปลานิลแดดเดียวของเรานะคะแพ็คหนึ่งก็150 บาท
ครับ
ค่ะน้ำหนัก450 กรัมค่ะ
450 กรัม 150 บาท
ค่ะ ค่ะ
จากอย่างอันนี้นะครับ
ตัวนี้นะคะไส้กรอกปลาค่ะ
ไส้กรอกปลา
ไส้กรอกปลาแพ็คละ100 บาทค่ะ
100 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ 400 กรัมค่ะ
400 กรัม
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแหนมปลาค่ะแหนมปลาน้ำหนัก320 กรัม ก็100 บาทค่ะ
ครับ
ค่ะห่อหนึ่ง32 กรัม ค่ะได้10 ห่อค่ะ
นะฮะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้ที่ยังไม่มีมาโชว์ตรงนี้มีอีกไหมครับผลิตภัณฑ์อื่น
มีค่ะก็จะมีเชียงปลานะคะ
ๆครับ
เชียงปลา แพ็คละครึ่ง500 กรัมค่ะ500 กรัม
ครับ
150 บาทค่ะแล้วก็ น้ำพริกปลานิลแดดเดียวนะคะน้ำพริกเราจะเอาปลานิลแดดเดียวไปทำน้ำพริกนะคะกระปุกละ50
ครับ
บาทค่ะ ก็แพ็ค100 กรัมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจนะครับของอำเภอท่าบ่อของจังหวัดหนองคายแล้วก็โดยรวมของประเทศเราได้อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาพักผ่อนมาทำงานเองก็ตามมาถึงท่าบ่อแล้ว
ค่ะ ได้
ทักทายไปที่ช่องทางอย่างที่ท่านกำนันได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับก็จะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ได้รับประทานอาหารอร่อยๆแบบนี้แน่นอนผมขออนุญาตนะฮะวันนี้
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
นะครับผมต้องลองชิมซะหน่อยว่าผัดชาปลานิลแดดเดียวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ชิมเลยค่ะ
ผมขออนุญาตเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
นี่ครับ อันนี้เพิ่งสดๆใหม่ๆนะครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ อร่อยครับมี ความแน่นของเนื้อที่มันยังสดอยู่จริงๆนะครับพอมาทำผัดฉาแล้วโอ้โหได้เครื่องปรุงที่
เนื้อปลา ค่ะ
เปรี้ยวหวานกำลังดีแล้วก็ตัดด้วยพริกเมื่อสักครู่นี้ผมชอบเผ็ดด้วย
พอดี ค่ะ
ผมชอบเผ็ดก็เรียกว่าอร่อยเลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆเมนูอร่อยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสามารถตามรอยมาได้ที่นี่มาได้ที่ไหนมาได้ยังไงครับที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือเราเดินทางมาจังหวัดหนองคายนะคะแล้วก็ผ่านมาทางท่าบ่อ ออกจากตัวอำเภอท่าบ่อมาประมาณ8กิโลค่ะ 8กิโลนะคะ
ครับผม
มาถึงบ้านกองนางนะคะก็สอบถามได้เลยว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกองนางของเราอยู่จุดไหนคนจะรู้กันหมดค่ะ
อยู่ติดน้ำโขงเลยครับ
ว่า ติดแม่น้ำโขงเลยค่ะ
เส้นเลียบแม่น้ำโขงนะฮะหาได้ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
นะครับมาที่นี่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารกันต่อนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณแม่กำนันถนอมมากๆนะครับขอบพระคุณครับแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ทำอาหารให้เราได้ทานด้วยวันนี้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะ
เอาละครับเมืองไทยดีๆจะกลับมาครั้งหน้านะครับมาพร้อมกับเรื่องไหนต้องติดตามวันนี้เราหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห